สวัสดีครับ ผม สวสามารถ รัตนประทีปพร สมาชิกวุฒิสภาจังหวัดหนองบัวลำภูจากการเลือกตั้งของประชาชน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ถึงพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ครับ วันนี้ได้มีโอกาสมา แวะ เยี่ยมเยียน อาจารย์นายแพทย์หมอกระแส อีกครั้งหนึ่งที่ มหาวิทยาลัยเกริกแห่งนี้นะครับ ก็มีความ ยินดี แล้วก็ชื่นชม ภาคภูมิใจกับ กับผลงาน ของ ท่านนายแพทย์กระแส ชนะวงศ์เป็นอย่างมาก ได้มาเห็นแล้วก็รู้สึก รู้สึกดีใจ ภูมิใจแทนท่านนะครับ ที่ปัจจุบัน ท่านมีอายุ ครบ แปดสิบแปด ปีกำลังจะย่างเข้าปีที่ แปดสิบเก้า แต่ว่า ท่านก็ยังสามารถที่จะทำงาน รับผิดชอบ งานสำคัญ ในการที่จะ พัฒนา การศึกษา ของของไทยให้ก้าวหน้าต่อไปในฐานะ เป็น ท่านอธิการบดีของมหาวิทยาลัยเกิก นอกจากนั้นท่านก็ยังเป็นนายกสภามหาวิทยาลัยนเรศวร แล้วก็นายกสภาสถาบันปัญญาภิวัฒน์อีกด้วยนะครับ ในวัย แปดสิบแปด นี้ยังสามารถที่จะทำงานที่เป็นประโยชน์กับชาติบ้านเมืองได้ขนาดนี้ก็เป็นเรื่องที่น่ายินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับ ผมภาคภูมิใจในฐานะที่ได้ สนิทสนม แล้วก็ ติดตามผลงานของท่านมาตลอดระยะเวลาหลายสิบปี ก็ทราบว่าประสบการณ์ของท่านนั้น ไม่สามารถที่จะมีใครเทียบได้ครับถึงจะมีก็น้อยที่จะมีใครที่จะมีประสบการณ์ได้ผ่านชีวิต ได้ผ่านการทำงาน ได้ผ่านการดำรงตำแหน่งสำคัญสำคัญ นะการทำประโยชน์ให้กับชาติบ้านเมืองเริ่มตั้งแต่เป็นหมอบ้านนอก นะที่ช่วยเหลือพี่น้องประชาชน คนยากคนจนทำด้วยใจ รักษาด้วยใจ จนเป็นที่ประจักษ์เป็นที่รักของพี่น้องประชาชนในอำเภอพลจังหวัดขอนแก่นจนกระทั่งได้ ได้รับรางวัลแม็กไซไซ นอกจากนั้นท่านยังมีประสบการณ์ไปเป็นนักการเมือง ซึ่งเป็นนักการเมือง ที่ดีที่หายากไม่กี่คนของประเทศไทย เพราะว่าอย่างที่ทราบกันนะ นักการเมืองก็จะถูกวิพากษ์วิจารณ์ไปในทางเสียเสียหายหายนะฮะไปในทางที่ ไม่เป็นประโยชน์ แต่ว่า คุณหมอกระแสเป็นนักการเมือง ไม่กี่คนที่ไม่เคยมีเรื่องด่างพร้อย นะครับ นอกจากนั้น ท่านก็ยังเป็นนักการทูต ติดต่อประสานงานระหว่างประเทศ มีเพื่อนฝูง มีมิตรสหายที่รักไปทั่วโลก สุดท้ายด้านการศึกษา ท่านก็ได้มาพัฒนาด้านการศึกษาไม่ว่าจะเป็นโรงเรียนเป็นมหาวิทยาลัยต่างๆ ทั้งของเอกชนและก็ของรัฐบาล ท่านก็ทำมามากมาย ในวงการสาธารณสุข ท่านก็มีผลงานเป็นที่ประจักษ์ เป็นที่น่าเสียดายอย่างยิ่งนะครับที่ว่า คนอีสาน ซึ่งมีประชากร ถึงหนึ่งในสามของประเทศเนี่ย ยังไม่เคยมีนักการเมือง ที่สามารถจะก้าวขึ้นไป จน เป็นนายกรัฐมนตรีของประเทศไทยได้ ผมเสียดายว่า ถ้าหาก ในอดีต เราสามารถที่จะ ส่งเสริม ให้หมอกระแส ได้เป็น นายกรัฐมนตรีของประเทศไทยได้ ก็คงจะทำให้ภาคอีสาน ของเรานั้น เจริญรุ่งเรืองมากกว่าปัจจุบันมากมาย คนอีสานไม่มีโอกาส ได้สนับสนุน ให้คนดีๆ คนมีความสามารถ คนมีความตั้งใจ คนมีคุณภาพ ได้ขึ้นไปถึงตำแหน่งสูงสุดของประเทศไทย นั่นคือตำแหน่งบริหาร นายตำแหน่งนายกรัฐมนตรีบริหารบ้านเมือง อันนี้เป็นเรื่องที่ผม รู้สึกยัง ยังยังเสียใจอยู่ แต่อย่างไรก็ตาม เมื่อมาพบท่านในวันนี้ เห็นท่านยังทำงานด้วยความเข้มแข็งด้วยความมุ่งมั่นด้วยความตั้งใจ ก็อยากจะฝากเอาไว้นะครับว่า ชีวประวัติ ผลงาน ประสบการณ์ และสิ่งที่ท่านได้ทำมานั้น น่าจะเป็นเครื่องเตือนใจหรือเป็น เรื่องที่ อนุชนรุ่นหลัง คนหนุ่มคนสาว ในภาคอีสานจะได้นำไปศึกษานำไปเป็น ตัวอย่าง นำไปเป็นแรงบันดาลใจที่จะให้ พวกเรา ในวัยหนุ่มสาวคนหนุ่มสาวรุ่นต่อไปนั้น ได้คิดได้เอาตัวอย่างเพื่อที่จะ ทำประโยชน์ให้กับประเทศชาติและภาคอีสานของเราในอนาคตครับ ครับ ก็ภาวะผู้นำของของท่านเนี่ยก็เห็นตั้งแต่สมัยที่ท่านจบแพทย์ใหม่ๆเนี่ยนะท่านก็สามารถที่จะไป โน้มน้าวนะผู้นำชุมชนนะพี่น้องประชาชนให้มาร่วมไม้ร่วมมือในการที่จะพัฒนาสถานีอนามัยของท่าน แล้วนอกจากนั้นท่านก็ยังได้ไปเป็น ผู้นำชุมชน ได้ไปเป็นผู้นำขององค์กรต่างๆนะครับในการที่ที่ท่านใช้ภาวะผู้นำของท่านเนี่ยท่านก็จะให้เกียรติ ท่านจะเป็นคนที่ที่ไม่ใช้อารมณ์นะครับแต่เป็นคนที่ให้เกียรติกับทุกๆคน นะครับให้ทุกคนได้มีส่วนร่วมในการตัดสินใจ ที่จะ ทำกิจการงานต่างๆให้สำเร็จลุล่วงไปได้ แม้แต่ว่าสมัยที่ท่านเป็นหัวหน้าพรรคการเมืองท่านก็ให้เกียรติกับสมาชิกพรรคทุกคนทุกท่านที่จะให้ใช้ความรู้ความสามารถของแต่ละคนเนี่ยมาช่วยในการที่จะพัฒนาบ้านเมืองของเรา นะ เพราะฉะนั้น ในในภาวะผู้นำที่ที่ท่านมีเนี่ยนอกจากท่านจะ ทำให้เห็นเป็นตัวอย่างแล้วท่านก็ยังมีวิชาการท่านก็จะศึกษาจากหนังสือจากต่างประเทศจากที่ต่างๆแล้วก็นำเอาหลักวิชาการต่างๆนั้นมาสอนมาบรรยายมาเป็นตัวอย่างให้กับนักศึกษาและผู้ที่ได้รับฟังหรือว่ารู้จักกับท่านนั้นได้นำเอาภาวะผู้นำเหล่านี้ไปใช้ได้อย่าง อย่างเป็นรูปธรรมครับ ท่านเป็นคนที่มีบุญ มีวาสนา และถ้าจะว่าไปจริงๆแล้วท่านก็มีบารมีจากคุณงามความดีที่ท่านได้สะสมมาทั้งชีวิต เพราะฉะนั้น การเป็นอยู่ของท่านเนี่ย ก็จะอยู่แบบสมถะ เรียบง่าย ไม่วุ่นวายไม่หงุดหงิด ท่านอยู่ง่ายเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ท่านจึงมีผลงาน ทำให้ท่านได้รับ เชิญได้รับเกียรติให้ไปเป็นนายกสภามหาวิทยาลัยต่างๆนะครับจนในที่สุดเนี่ยที่เห็นชัดขนาด แปดสิบแปด ปีแล้วเนี่ยนะ มหาวิทยาลัยเกิกซึ่งขณะนี้เป็นมหาวิทยาลัยที่ที่ไม่ธรรมดานะที่ไม่ธรรมดาคิดว่าอาจจะไปถึงเป็นมหาวิทยาลัยนานาชาติได้เนี่ยก็ยัง ต้องเชิญท่าน นะให้มาดูแล ให้มาช่วยทำให้มหาวิทยาลัยเนี่ย ไปสู่วัตถุประสงค์เป้าหมาย ก็ก็ เป็นเครื่องยืนยันนะครับ ว่าในด้านการศึกษาเนี่ยก็หาคนที่จะเทียบนายแพทย์กระแสชนะวงศ์ยากครับ อยากจะฝาก ถึงคนรุ่นใหม่ คนหนุ่มคนสาวรุ่นใหม่ ที่กำลังมองหา อนาคต ชีวิตในอนาคตเนี่ยนะอยากฝาก ชีวิต และผลงาน ของนายแพทย์กระแสชนะวงศ์ ให้คนรุ่นใหม่ได้ศึกษา น่าศึกษามากเลยครับ เพราะว่าชีวิตของท่านนั้น คนหนุ่มคนสาวที่ได้ศึกษาจะรู้ว่า ตั้งแต่เด็ก ถึงแม้ว่าจะเกิดมายากจน ถึงแม้ว่าจะเกิดมาโดยไม่มีโอกาสที่จะได้เห็น และ ได้เกิดอยู่ในภาคอีสานซึ่งเป็นภาคที่ แร้นแค้นและด้อยโอกาส แต่ ท่านก็สามารถที่จะผลักดัน ตัวเอง ด้วยลำแข้งด้วยสติปัญญาความสามารถส่วนตัวของท่านให้ขึ้นมา จนมีผลงานอย่างที่ผมได้บรรยายไปแล้ว มีผลงานไม่ว่าจะเป็นด้านสาธารณสุข ไม่ว่าจะเป็นด้านการเมือง ไม่ว่าจะเป็นด้านการต่างประเทศ ไม่ว่าจะเป็นด้านการศึกษา ทุกสิ่งทุกอย่างที่ท่านได้ผ่านและมีประสบการณ์มานั้น เป็นเรื่องที่น่าศึกษา น่าจะเอาเป็นตัวอย่าง เพราะว่าสิ่งต่างๆเหล่านี้ ท่านได้ทำให้เห็นแล้ว คนหนุ่มคนสาวถ้าได้ศึกษาชีวิตของท่าน และเอาเป็นตัวอย่างผมเชื่อว่า จะประสบความสำเร็จได้ ไม่น้อยกว่าท่าน เพราะฉะนั้น ชีวิตผลงานประสบการณ์ ของนายแพทย์กระแสชนะวงศ์นั้น จึงเป็น ชีวิตผลงานและเรื่องราวที่คนหนุ่มคนสาว ต้อง เรียนรู้และศึกษา เอาเป็นตัวอย่างให้ได้ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง คนหนุ่มคนสาวในภาคอีสาน ซึ่ง เป็นบ้านเกิดเมืองนอนของนายแพทย์กระแสนี้ น่าจะ ได้ศึกษาชีวิต เพื่อที่จะให้เกิดแรงบันดาลใจ เพื่อที่จะให้ชีวิตของท่านทั้งหลายนั้น สามารถที่จะพัฒนาและก้าวไปสู่ความสำเร็จ อย่างน้อย ก็ให้ได้เหมือนกับท่านนายแพทย์กระแสชนะวงศ์หรือถ้าท่านเพิ่มเติมเข้าไปอาจจะทำได้ดีกว่าท่านอีก เพราะนี่คือแรงบันดาลใจและเป็นตัวอย่างที่ดีที่สุดที่ผมอยากจะเสนอให้พี่น้องคนหนุ่มคนสาว โดยเฉพาะอย่างยิ่งในภาคอีสาน ได้ นำไปเพื่อที่จะศึกษาและเป็นตัวอย่าง เพื่ออนาคตชีวิตของตัวท่านเองครอบครัวของท่าน และรวมไปถึงประเทศชาติของเราด้วยครับ